สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างนะคะ จะเปิดให้ที่ล่างของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 จากที่เมื่อวานนี้นะคะกองสลากก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะโดยทั่วๆไปก็จะสอบตกนะคะท่านผู้ชม เหตุที่เราสอบตกก็ดูตัวเลขที่ออกนะคะของวันที่ 1 กุมภานะคะที่เราร่ำเรียนมาทั้งหมด 15 วัน ก็มีบางสูตรที่เข้าเท่านั้นนะคะแล้วบางสูตรก็หลุดตัวเลขที่อาจารย์ฝันให้ข้างล่างตัวนี้ก็เป็น 6116 กับ 38 นะสรุปก็หลุดไปนะคะตัวเลขวิ่งนะคะที่น่าจะมีก็เลข4นะที่อาจารย์ชอบอยู่ก็ไม่มานะคะออกมาเป็น 5 5 8 700 700นะคะแล้วส่วน3ตัวท้ายนะคะมีอยู่ชุดนี้นะคะที่มันเข้าใน ส่วนที่อาจารย์ให้ไปแบบตรงๆเลยนะคะคือ685นี่ค่ะ685 6กับ8เป็น14 8กับ5เป็น13แล้วก็685เป็น4กับ5เป็นแต้ม9แบบนี้นะคะมาออกที่3ตัวท้ายรางวัลที่3ตัว ล่างนะคะเรียกว่า3ตัวล่าง ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มีคนที่ถูกนะคะท่านผู้ชมแต่น้อยท่านนะคะ เพราะว่ามี FC สนับสนุนช่องเข้ามาแล้วจำนวนไม่มากนักนะคะก็แสดงว่ามีคนถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะถูกน้อยท่านนะคะแล้วก็ งวดนี้เนาะท่านผู้ชมอาจารย์ก็จะ ปฏิบัติหน้าที่แบบปกติเหมือนเดิมไปก่อนนะคะใครจะตามก็ตามนะคะใครไม่ตามก็พักได้อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอันนี้คือตัวที่ ข้างล่างครั้งที่1นะคะ ล่างครั้งที่2และนี่คือครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะอันนี้คือรางวัลที่1นี่คือ2ตัวล่าง51นะคะท่านผู้ชมลองดูสถิตินะเพิ่งจะออกไปนะคะนี่ค่ะ51แล้วไอ้ที่เราถูกอีกทีหนึ่งก็61อาจารย์คิดว่าถ้า61มันไม่มามันน่าจะเป็น16นะคะ16ที่อาจารย์ให้ไปแค่ตัวเดียว100ชุดล่างอาจารย์จัดไปให้แค่ 83 กับ 16 เท่านั้นนะคะ ไม่มาก็คือไม่มานะคะท่านผู้ชมจะไปทำยังไงได้เราไม่ได้เป็นคนไปหมุนเนาะถึงหมุนได้นะเราเป็นคนหมุนก็ไม่สามารถทำให้มันตกมาตามที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นก็ต้องคำนวณหาใหม่นะ ทีนี้สำหรับงวดนี้เนาะ อาจารย์ก็จะ ค่อยๆนะคะเรียบเรียงแล้วก็ลำเลียงสูตรที่เข้านะนำมาฝากให้ FC ของทางช่อง จะเปิดด้วยนะคะ เด่นล่างใน EP ที่ 1 เลยนะคะตามนี้ ตัวสูตรนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไว้ให้ข้างล่างเนาะ ก็คือคัดลอกมาแล้วนะก็ ไม่ได้เขียนสูตรให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ ด้านล่างถ้าลดลงไปตอนแคปหน้าจอก็จะเห็นนะคะ จะมีแสนนะคะบวกกับ10ล่าง แล้วก็หน่วยล่าง แล้วก็บวก8นะคะที่เป็นตัวคงที่แล้วก็เดินไปนะเท่ากับ x บวก1บวก1นะคะแบบนี้ วันนี้ก็ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะคะถ้าเลขออกมาแบบนี้ก็โอกาสการถูกก็ค่อนข้างยาก นะคะท่านผู้ชม51แล้วก็51เว้นไปแค่งวดเดียวนะคะมันยากอยู่นะคะ ที่เราก็ทำไม่ได้แบบนั้นด้วยนะคะ ถ้าทำได้51อาจารย์ก็อาจจะให้จัดเป็น15ไปอะไรแบบนี้นะคะไม่นึกว่ามันจะ มาใกล้กัน เราก็ไม่ได้โทษที่สูตรนะคะเราก็โทษว่าเราโชคยังไม่มีก็แล้วกันเนาะสูตรแต่ไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะเพราะว่า ก็เรียบเรียงไล่ไปนะคะตามตัวเลข เพราะว่ามาว่าถึงงวดนี้เลยนะคะ ตัวแรกคือแสนนะคะ5เราทำแค่งวดเดียวพอนะคะงวดตัวอย่างเราบวกกับ10ล่างที่เป็นเลข4แล้วเราก็บวกกับ2ตัวสุดท้ายเราก็จะบวกที่8นะคะแบบนี้เลย มีตัวเลขอยู่แค่4ตัวนะที่นำมาบวกกัน ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ดูซิว่า9ก็เป็น19พอดีนะคะก็นับเรียงตัวนะ9 0 1นะคะ ออกมาที่31มายากมาเย็นเนาะ ต่อไปนะคะงวดที่2อาจารย์จะทำให้ดูแค่งวดเดียวนะคะ งวดที่2นะคะอาจารย์จะคัดลอกมาจากเล่มเก่านะคะที่มันเดินอยู่789ออกมาที่89นะคะ2ตัวเลยนะ อาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์ช่องอื่นๆก็น่าจะ ปวดหัวเหมือนกันนะคะสำหรับเลขที่ออกมาแบบนี้นะคะ งวดที่3901นะคะ ออกมาที่21นี่ค่ะ21มาที่ตัวหลังสุดเลยนะคะ เลข1ต่อไปงวดที่4นะคะ คำนวณมาได้ที่4 5แล้วก็6ออกมาที่4 6มา2ตัวนะคะ4 6งวดที่5คำนวณมาได้ที่2 3 4ก็ออกมาที่28อาจารย์จะค่อยๆไล่เรียบเรียงเก็บข้อมูลนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะอันนี้เราเริ่มที่ล่างก่อน ว่าที่ออก94นะคะคำนวณมาได้890 94อันนี้ถือว่าเป็นสูตรระยะยาวนะคะก็เข้ามา10กว่างวดแล้วนะคะ งวดที่7นะคะคำนวณมาได้ที่2 3 4ออกมาที่37ถ้าสูตรทุกสูตรมันเดินต่อเราคงถูกทุกงวดนะแต่ว่าอันนี้มันไม่เดินต่อบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวอันนู้นหลุดเดี๋ยวอันนี้เข้าเดี๋ยวอันนี้เข้าเดี๋ยวอันนั้นหลุดอะไรแบบนี้สลับเปลี่ยนกันไปกันมาทำให้เราไม่สามารถที่จะโหถูกทุกงวดได้นะคะ37แล้วก็มีงวดที่8นะคำนวณมาได้4 5 6เพราะฉะนั้นเขาถึงคุยกันว่าการคนที่ถูกหวยนี่คือคนมีโชคดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นตามนั้นนั่นแหละเนาะ แต่เราก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนคนโชคดีเช่นกันนะคะ901งวดนี้อาจารย์ก็ ตั้งใจทำตามปกตินะคะ ก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่ามันจะออกเลขอะไรนะคะแล้วออกมา เลขคล้ายๆของเก่าเลย ผ่านไปแค่งวดเดียวเองโหยากนะคะสำหรับที่เราจะชอบมันนะ00นะ234 32มี FC ที่สนับสนุนช่องเข้ามาอาจารย์ยังไม่ทราบเลยว่าเขาถูกเลขแบบไหนเลขอะไรนะคะเดี๋ยวก็คงเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะ ตอนนี้อาจารย์กำลังเคลียร์สูตรอยู่นะคะไม่มีเวลาเข้าไปทักทายแล้วก็อ่านในคอมเมนต์เลยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่11 890นะคะอาจารย์จะค่อยๆไล่ให้นะออกมาที่38 ก็มาที่เลข8นะคะ สังเกตนะตั้งแต่งวดที่ออก28มันจะชอบมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะตอนแรกมันมาข้างหลังนะด้านหลังทุกงวดเลยแล้วก็มาด้านหน้าคราวนี้แต่อยู่ในช่วง3ตัวนี้นะคะ ต่อมางวดที่12เลย38แล้วอะไรคะ012เลขที่คำนวณมานะคะ012ก็ออกมาที่61 FC ก็ลองไปคำนวณนะคะใส่ เศษกระดาษดูก็ได้นะคะลองดูว่าอาจารย์คำนวณมาถูกต้องไหมนะคะ ต่อมานะคะงวดที่ออก21 1 2 3ออกมาที่21อันนี้เข้า2ตัวเลยนะคะ สูตรนี้นะ3ตัวมาได้1ถึง2ตัวเลยนะคะ3ตัวเดินดีนะคะมาได้1ถึง2ตัว เดี๋ยวเขียนหมายเหตุก่อนมาได้นะคะ1ถึง2ตัว ลืมขยับนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ ต่อมาตรง21นะ1 2 3ใช่ไหมออกที่21แล้วก็ งวดที่14นั้นได้ล็อกเดียวกันนะคะ1 2 3 1 2 3ออกมาที่51สมัยก่อนสูตรนี้แรกๆอาจารย์นี่คำนวณให้ทุกงวดเลยนะคะ ต่อมาก็เราแค่ตามต่อเนาะ ตรงนี้ก็ได้ล็อกเดียวกันนะคะ1 2 3แล้วก็มาที่2 3นี่ค่ะ อาจารย์เห็นว่ามันจะย้ายหลักมาที่2 3แล้วนะคะจากการที่มันชอบเดิน2ตัวข้างหน้านี้นะคะงวดที่ออก2 3นี่มาถึง2ตัวแต่ว่า มันเริ่มโยกมาคู่ข้างหลังนี้บ้างนะคะ บางทีมันมาหน้าหลังอย่างนี้นะคะหน้าหลังแล้วก็คู่หลัง ตอนที่ออก89ก็มาที่คู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ89ทีนี้สำหรับงวดที่แล้วเนาะที่เราคำนวณกันมาไว้นะคะงวดที่ออก51มันจะมีนะคะ แสนเนาะ ตรงนี้แล้วกันนะ8แล้วเราก็เอาบวกกับ ตรงที่ออก23ใช่ไหม23แล้วอย่าลืมนะคะตัวหนึ่งก็คือเลข8นี่ค่ะ นี่ มีทั้งหมด4จุดนะที่เรานำมาบวกกัน แล้วมันก็บวกกันที่10เป็น ได้ล็อกเดียวกันถึง4งวดเลยค่ะ1 2 3นะ เลขวิ่งตัวเดียวนะงวดที่แล้วนี้ได้ที่เลข2งวดที่ผ่านมาได้ที่เลข3นะคะ เลขวิ่งตัวเดียวสูตรนั้นนะเคยหลุดไปครั้งหนึ่งเริ่มมาตั้งแต่94นะคะระยะยาวเหมือนกันนะตั้งแต่94 37 59 00 32 38 61 21 51แล้วก็23เคยหลุดครั้งเดียวนะคะแล้วมางวดนี้ได้เลข3ก็หลุดเป็นครั้งที่2แล้วนะคะหลุด อาจารย์ก็ไม่ทราบว่างวดนี้มันจะเดินต่อไหมไปไหมนะคะแต่สูตรนี้เดินต่อนะคะ1 2 3นะมาอยู่ที่ตัวแรกเลยนะคะเลข1 ตัวนี้อาจารย์ให้ไปที่1661นะคะท่านผู้ชมมันมีสูตรบางสูตรเข้านะ แต่ว่างวดนี้มันมาที่ตัวกลับอีกแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำไว้มันจะได้อยู่ในสมุดแล้วเราเวลาเปิดไปเปิดมาจะได้จำได้นะคะเพราะว่าเราเรียนสูตร ถ้าเราเรียนหลากหลายสูตรบางครั้งก็จะจำไม่ได้นะคะ1 2 3สูตรยังไม่หลุดนะคะมาที่เลข1อาจารย์จัดไปให้ที่1661นะคะท่านผู้ชมไม่มานะคะมาตัวนี้เลยอาจารย์ยังคิดว่ามันไม่มา61มันอาจจะเป็น16แบบนี้นะคะ สูตรก็สูตรคู่คี่นะระยะยาวเท่ากันกับสูตรนี้เลยนะคะท่านผู้ชมมันจะเป็น468นะ468ไม่16ก็38อะไรแบบนี้นะคะลักษณะโอ้แล้วแต้มก็ได้ด้วยนะคะ เอาแต้ม4ตัวเดินดีระยะยาวหลุดนะคะแต่แต้ม6ตัวยังเข้าอยู่ใครอยากทราบข้อมูลก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ นี่เรามาคำนวณงวดนี้นะงวดที่17นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวที่เป็นหลักแสนนะคะ55แล้วก็00เลยเนาะเบิ้ล55โอ้อันนี้5กับ5มันไม่ได้0เนาะ ถ้าตัวหลักแสนห้าหลักหน่วย5มันจะมีตัวเลขล็อกให้เลยนะคะว่าได้เลขอะไรอันนี้มันไม่ได้นะคะ มัน5กับ หัวกับท้ายไม่ได้0นะคะ00หรือ55ลงท้ายด้วยถ้าเป็น15ทำได้เลยนะนี่มันเป็น51ไม่ได้นะคะไม่เข้าเกณฑ์อาจารย์ก็จะยังไม่บอกตัวเลขนะคะคล้ายๆลักษณะเหมือนแสนเป็น3แบบนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เรามาคำนวณงวดนี้ก่อนแสนตะกี้อาจารย์ให้ดูแล้วนะเลข5แล้วก็เราก็มาบวกกับ51นะคะที่เลขที่ออก แล้วก็ ที่8คงที่ นะ สูตรเพื่อนๆที่เดินดีๆระยะยาวมาด้วยกันนี่โอ้โหหลุดไปถึง2งวดด้วยกันเลย2สูตรด้วยกันนะคะ ลองมาคำนวณงวดนี้ของสูตรนี้นะคะ5กับ5เป็น10เป็น11 1กับ8เป็น9นะขึ้นที่ด้วยเลข9นะคะ ก็นับเรียงตัวใช่ไหม9 0แล้วก็1อ้าวจะมาตัวไหนคะ อ้าวตัวที่น่าสนใจ ก็อยู่ที่2ตัวข้างหน้านี้นะคะก็คือเลข9อย่าไปดูครบล่างนะงวดที่แล้วมีชุดหนึ่งระยะยาวดับไปที่0นะคะอาจารย์ก็บอกไปนะ ตัวนี้นะคะดับไปที่เลข0มันออก51ก็ยังเข้าอยู่สำหรับงวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะแล้วก็อาจารย์ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ มันโยกมาอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะคะท่านผู้ชม มันไม่มาตัวนี้แล้วก็เลขวิ่งก็หลุดด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น9กับ0 2ตัวนี้ ยังไม่ทราบว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็สูตรนี้อาจารย์ก็หมายเหตุนะคะมาด้วยกันได้อาจจะมีเป็น90ดูซิว่าได้แต้มไหมนะ90หรือว่า91ก็ได้นะคะแบบนี้แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ฟันธงนะคะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเรียนอาจารย์ก็ยังไม่ได้คำนวณสูตรเช่นกันนะคะรอผลเลย จะเป็นตัวไหนนะคะ ถ้ามีสูตรไหนที่เดินนะคะของงวดที่ออก51ซ้ำตัวนี้นะคะอาจารย์ก็จะลองคำนวณให้ถ้าเลขไม่ซ้ำกันก็สามารถไขว้กันได้นะเดี๋ยวตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรอยู่ตรงนี้นะคะแสน10ล่างหน่วยล่างบวก8คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1บวก1นะคะแล้วมาได้1ถึง2ตัวเลยนะคะมาได้1ถึง2ตัว จะเป็น90หรือว่า91หรือจะเป็น01ก็แล้วแต่เลยนะคะตอนนี้ก็ ยังไม่ทราบเนาะว่าจะไป แบบไหนทางใดนะคะอาจารย์ฝากช่องด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็ การเสี่ยงโชคก็เป็นอย่างนี้นะคะมีถูกกับไม่ถูกอยู่แค่นี้นะคะถ้าไม่เสี่ยงเลยก็คือไม่ถูกอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่เสี่ยงเลยก็ไม่มีโอกาสถูกอยู่แล้วนะคะเผื่อเราไปหยิบจับมั่วๆไปนะคะท่านผู้ชมเผื่ออาจจะเป็นรางวัลที่1 2 3 4 5อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นเลขหน้าเลขท้าย ไม่มีใครทราบได้นะคะแต่ถ้า FC และท่านผู้ชมนะใช้สติในการดูตัวเลขที่ออกมานะคะ700นะคะ700โอ้โหใครถูกแบบนี้ก็มีเหตุนะคะถ้าเป็น007ก็ไม่แน่นะคะ007นะหรือว่า070อันนี้มัน700นะถ้าเป็น3กลับก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็51ออกแล้วก็ออกอีกนะคะเว้นไปแค่งวดเดียวค่ะ แต่ว่าเลขหน้าเลขอะไรก็สังเกตนะคะมีเลข8เนาะ ที่หลักรางวัลที่1นะคะ เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1และเลขซ้ายครั้งที่2มี8ทุกตัวเลยเนาะ มี8แทบตัวถ้าอันนี้เป็น81หรือ5 58หรือว่า81หรือ58อะไรก็ว่าไปเนาะถ้าติด8อีกก็โอ้โห อาจารย์ก็สงสัยเลยนะคะ แต่โอเคเนาะตามนี้แหละ ออกยังไงแล้วก็ทำไปอย่างนั้นนะคะมันก็มีโอกาสที่มีโชคบ้างไม่มีโชคบ้างเป็นธรรมดานะคะ แบบนี้ ใครชอบก็สู้กันต่อไปนะคะ ใครจะสู้ก็สู้นะคะใครจะถอยก็ไม่มีใครว่านะคะ สิทธิ์ของท่านเลยนะคะ คลิปนี้อาจารย์นะคะนำสูตรเด่นล่าง EP ที่1นะคะมาฝากให้นะคะตัวเด่นๆก็คือ90และ1อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น9กับ0หรือว่า อาจจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวดูก่อนนะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ